กับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงพยากรณ์ดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับในดวงตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์นะครับที่แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมจนถึงวันที่สิบหกกันยายนนะครับกับการพยากรณ์จากการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับนะครับในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักโดยพอประมาณนะครับ เป็นดวงที่อ่านออกมาก็ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานะครับได้ตั้งจิตหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับในช่วงวันที่สี่ถึงสิบห้าธันวาคมนี้นะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับ ว่าจะ พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับว่า จะส่งผลถึงผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ทางการเงินต่อไปนะครับกับความเจริญเติบโตรุ่งเรือง ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับก็ พลังแห่งความสดชื่นเบิกบานนะครับและอะไรที่มันเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับเข้ามาหรือการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาพัฒนานะครับสู่ความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับก็ช่วงนี้บางคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสได้รับข่าวดีนะครับที่กหยิบยื่นโอกาสทางการงานทางการอาชีพเข้ามานะครับให้ท่านได้ ได้รับบางทีก็ท่านก็คาดไม่ถึงนะครับว่าเป็นโอกาสดีๆเข้ามาอย่างเหลือเชื่อก็ได้ในสถานการณ์ของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน ให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับหรือพลังแห่งความสดชื่นเบิกบานของท่านนะครับก็จะเป็นเส้นทาง ที่ทำให้ท่านนั้นเดินหน้าสู่ความเติบโตในพลังแห่งการเกื้อกูลสนับสนุนให้ธุรกิจการงานของท่านเดินทางสู่ ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับ ไปไปต่อมานะครับอาจจะมีสภาวะของความย้อนแย้งอะไรเข้ามานะครับในช่วงนี้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้น ให้ต้องแก้ไขต้องจัดการนะครับแต่สถานการณ์นั้นก็จะได้รับการแก้ไขในทิศทางที่ดีให้กับ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับ แล้วก็ผู้เข้ามาเกื้อกูลนะครับเข้ามาช่วยเหลือในที่ปรึกษาในทิศทางที่ดีหรือสถานการณ์อะไรที่เป็นความยุ่งยากแล้วเกลี่ยไม่ลงตัวอะไรก็ตามแต่นะครับก็จะมีผู้เข้ามายื่นมือช่วยจัดการนะครับอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามา ช่วยเหลือเกื้อกูลให้ทุกอย่างสถานการณ์นั้นได้รับ ความสำเร็จราบรื่นต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ สีถ้วยนะครับ วิตกกังวลเดอะมูนนะครับ แล้วก็ต้องใช้ภูมิปัญญานะครับความรู้ความสามารถของท่านมาจัดการแก้ไขในสถานการณ์ต่างๆด้วยนะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาสร้างความวิตกกังวลให้กับ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นสถานการณ์ที่อะไรที่ไม่ค่อยแน่ใจนี่ อาจจะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในการที่จะให้เกิดความปลอดภัยในสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านโดยเฉพาะใครที่อยากจะดำเนินการอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะครับท่านต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับเป็นการหลอกล่อชักจูงหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่สร้างปัญหากับท่านได้เพราะฉะนั้นท่านต้องใช้ในเรียกว่าทั้งความรู้ความสามารถของท่านและก็ทั้งในเรื่องของความสันโดษความพึงพอใจในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ที่มีความสำเร็จมีความเติบโตอย่างสดใสนั้นนะครับอย่าไปใฝ่ฝันหรือไปปรารถนาอะไรสิ่งใหม่ๆที่อาจจะเข้ามาเย้ายวนซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นกับท่านได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าตั้งเดอะมูนและก็ตั้งสีถ้วยขึ้นมานะครับอาจจะเป็นสถานการณ์ไกลเข้ามาชักจูงอะไรให้ท่านไปสุ่มเสี่ยงในการ ที่จะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวังในเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรในช่วงนี้นะครับ ต้องคำนึงถึงความสันโดษพึงพอใจในสถานการณ์ที่เป็นอยู่แล้วก็ถ้าเป็นโอกาสดีๆนะครับถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เชื่อถือได้ก็ควรที่จะปรึกษานะครับอย่าตัดสินใจวู่วามเพียงลำพังนะครับเพราะบางทีนั้น ท่านอาจจะไม่มีประสบการณ์เท่าที่ควรนะครับในการที่จะตัดสินใจอะไรออกไปแล้วก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ท่านคาดไม่ถึงได้ที่จะทำ สุ่มเสี่ยงให้ท่านเกิดปัญหา ได้นะครับในการที่จะไปจับอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นนะครับใช้ทั้งความสุขุมรอบคอบใช้ทั้งภูมิปัญญาของตัวเองและก็ใช้ทั้งแนวคิดของผู้หลักผู้ใหญ่ที่รอบรู้ที่เข้าใจอะไรนะครับที่จะมาเป็นแนวทางให้การเกื้อกูลให้การ ปรึกษาคำแนะนำในทิศทางที่ดีก็จะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยนะครับที่จะทำให้ท่านรักษาเซฟเงินอะไรของท่านหรือประโยชน์ของท่านได้อย่างมั่นคงนะครับ ถ้าว่าท่านไป หวังในสิ่งที่เรียกว่าถ้าพูดง่ายๆก็คืออาจจะไปละโมบอะไรมากจนเกินไปอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าท่านอาจจะ แทนที่จะได้ผลประโยชน์ท่านอาจจะเสียประโยชน์ได้เช่นกันนะครับอะไรสถานการณ์อะไรที่ไม่แน่นอนไม่แน่ใจนะครับก็ควรจะปรึกษาผู้รอบรู้ทำความเข้าใจเรียนรู้อะไรให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีบางสถานการณ์นั้นเราอาจจะด้อยประสบการณ์นะครับเพราะว่าเด็กถือถ้วยขึ้นมานะครับก็เป็นผู้ที่ต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมายที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็หาคำปรึกษาจากผู้รอบรู้ที่รู้มากกว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าเรานะครับมาเป็นแนวคิดในทิศทางที่ดีที่จะใช้ตัดสินใจอะไรออกมานะครับ แล้วก็ไปออกมานะครับการได้พบปะผู้คนหลายๆหน้าหลายๆตานะครับกับผู้ที่มีประสบการณ์ผู้ที่ได้รับความสำเร็จนะครับจะเป็นแนวคิดที่ดีให้ท่านนั้นนำพาสู่ความเติบโต นะครับสู่ความรุ่งเรืองเพราะว่าการที่ได้พบกับผู้สำเร็จแล้วมีความเติบโตรู้ถึงปัญหาในแท้จริงนะครับท่านจะได้แนวความคิดที่ดีที่จะนำมา มามาผนวกกับความรู้ความสามารถของท่านนะครับที่จะขับเคลื่อนสู่ความเติบโตในทิศทางที่รุ่งเรืองต่อไปกับเส้นทางที่สดใสนะครับเพราะฉะนั้น อย่าตัดสินใจอะไรเพียงลำพังผู้เดียวควรจะนำความคิดที่เชื่อถือได้จากผู้ที่เขาประสบความสำเร็จที่มีแนวทางดีๆนะครับและก็อย่าไปหลงเย้ายวนกับสถานการณ์อะไรที่ เป็นภาพลอยๆนะครับ The Emperor ท่านจะสร้างความมั่นคงได้ในทิศทางที่ดีนะครับกับการบริหารอย่างมีคุณภาพมีคุณค่าโดยภูมิความรู้ด้วยประสบการณ์ด้วยการระดมความคิดที่ดีๆของผู้อื่นนะครับแต่ก็การได้เรียนรู้ศึกษาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะทำให้เกิดความมั่นคงรุ่งเรืองกับผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับและก็บางทีก็อาจจะนำแนวคิดเก่าๆนะครับมาใช้ในเดือนที่เก้านะครับ สิ่งที่จะดีเติบโตมากกว่าเดิมนะครับได้ยกระดับที่รุ่งเรืองมากกว่าเดิมแล้วก็อาจจะในเรื่องของการนำแนวความคิดเก่าๆนะครับที่เคยสร้าง ผลประโยชน์นั้นนะครับมาเป็นแนวทางในทิศทางที่ดีนะครับหรืออาจจะเป็นงานเก่าๆชิ้นเก่าๆนะครับที่เคยสร้างผลประโยชน์สร้างความสำเร็จให้แล้วนะครับอาจจะนำมารีเทิร์นกันใหม่เพื่อสร้างผลประโยชน์กันอีกครั้งมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะความสร้างความพึงพอใจสมหวังสมปรารถนานะครับกับความสำเร็จกับไอเดียดีๆของท่านนะครับที่เข้ามาในความคิดโลดแล่นความใฝ่ฝันนั้นนะครับจะสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับทั้ง อะไรเป็นงานเก่าๆที่ยังค้างๆอยู่ก็ได้นะครับที่บางทียังสะสางไม่เสร็จนะครับสะสางไม่เสร็จยังค้างคาอยู่ก็จะนำมาปัดฝุ่นนะครับมาสานต่อให้เสร็จสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ไม่ควรที่จะไป หวังจับฉวยอะไรกับสถานการณ์ต่างๆที่บางทีก็ไม่ได้มีการคิดวางแผนเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีใครมาสร้างสถานการณ์ ให้เกิดความยุ่งยากขึ้นอันนี้ก็ต้องพิจารณานะครับเพราะว่าท่านอาจจะเจอกับสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามาในช่วงนี้นะครับในช่วงก่อน ในจะสิ้นวันที่สิบห้าธันวาคมนี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรก็มาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนเหมือนสายฟ้าแลบนะครับที่จะมาสร้างสถานการณ์ให้ท่านต้องรับมือนะครับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตาม ที่เป็นการไม่น่าไว้วางใจนะครับควรที่จะตัดจบนะครับอย่าเพิ่ง สานต่อนะครับ เพราะว่าบางสถานการณ์นั้นจะทำให้ท่านผิดหวังได้เช่นกันเพราะฉะนั้นใช้ทั้งระดมความรู้ของท่านความสามารถของท่านนะครับ The Magician นะครับด้วยภูมิปัญญาด้วยความสามารถต่างๆในการสร้างโอกาสดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นแม้ว่าอะไรจะเข้ามาสร้างให้เป็นปัญหายุ่งยากก็ตามนะครับเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บจับพลันทันด่วนนะครับท่านมีสตินะครับด้วยความรอบคอบด้วยความสุขุมผนวกกับอาวุธของท่านที่มีนะครับและก็ความไม่ใฝ่ฝันไปในเรื่องของการที่จะอยากจะมีอยากจะได้อยากจะเป็นกับสิ่งที่ มากมายอันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นนำพาสู่ความเติบโตได้สำเร็จในทิศทางที่ปรารถนานะครับที่สร้างโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยอยู่เสมอนะครับอะไรก็ตามที่เข้ามาแบบปุบปับจับพลันทันด่วนแล้วก็มาสร้างโอกาสอะไรที่ วาด หวังถึงผลประโยชน์มากมายซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ท่านไม่แน่ใจหรือเป็นสถานการณ์ที่ไม่เกิดความกระจ่างชัดให้เกิดขึ้นกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจอย่างละเอียดอย่างถี่ถ้วนนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นไปสู่ของความสำเร็จได้ในทางที่แม้ท่านมีความใฝ่ฝันอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับที่จะไปสู่ของความรุ่งเรืองก็ตามแต่ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ท่านคิดวางแผนเอาด้วยตัวของท่านเองนะครับก็จะเป็น เส้นทางที่ดีผู้ที่ปรึกษาก็ควรที่จะไว้ใจได้แล้วก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองความสำเร็จเริ่มต้นที่ดีๆที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าสถานการณ์อะไรยังคลุมเครือไม่แน่ใจนะครับก็ไม่ควรที่จะไปเสี่ยงนะครับก็ควรที่จะตัดจบนะครับก็จะทำให้ท่านมีความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างมั่นคงไม่มีอะไรจะเสียหายไม่มีอะไรที่จะทำให้ท่านนั้นเสียผลประโยชน์นะครับเพียงแต่พิจารณาอย่างรอบคอบตัดจบกับอะไรไม่แน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับจาก ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับในช่วงนี้ว่าการเงินของท่าน เป็นไปอย่างไรต้องระมัดระวังมีอะไรที่ต้อง รับรู้บ้างในทางการเงินนะครับต้องรัดกุมมากยิ่งขึ้นทางการเงินราชาถือดาบนะครับช่วงนี้ท่านจะมีการวางระบบระเบียบการเงินอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับการใช้การจ่ายอะไรก็จะควบคุมในสภาวะที่มั่นคงยิ่ง ขึ้นนะครับใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นที่เป็นประโยชน์นะครับอะไรที่ฟุ่มเฟือยจะได้รับการตัดจบออกไปนะครับแล้วก็เงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องกับการบริหารจัดการของท่านนะครับ แล้วก็บางทีก็เป็นโครงการใหญ่ๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในเรื่องของผลประโยชน์นะครับที่มีการทุ่มเทและก็คว้าโอกาสโครงการใหญ่ๆนั้นกับการแข่งขันช่วงชิงนะครับก็ทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์เข้ามา กับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แต่ก็ต้องเหนื่อยนะครับกับการที่ทุ่มเทและก็ได้ผลเงินเข้ามาตอบแทนนะครับกับการบริหารอย่างมีคุณภาพบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมอบงานชิ้นสำคัญสำคัญที่มีผลประโยชน์มากมายนะครับเข้ามาให้ดูแลนะครับหรือเป็นงานที่ท่านคว้ามากับการต่อสู้แข่งขันช่วงชิงมาจากผู้อื่นที่มีผลประโยชน์มากมายนะครับที่อาจจะในเรื่องของการงานรั้วงานประมูลอะไรเข้ามานะครับก็ทำให้คว้าโอกาสใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญที่มีผลประโยชน์เยอะนะครับที่จะมีเข้ามานะครับมาเติมเต็มสู่ความสำเร็จอุดมสมบูรณ์นะครับ เดอะสตาร์นะครับกลับมาโดดเด่นสร้างชื่อเสียงในการที่จะเติมเต็มทางการเงินสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ อย่าง ที่ท่านปรารถนาต่อไปนะครับ แล้วก็ The Lover นะครับสถานการณ์การเงิน ที่มีมากมายหลายๆเส้นทางนะครับที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับบางท่านก็อาจจะด้วยรายได้รายรับที่มาจากการงานที่ทำแล้วมีความพึงพอใจกับหลายๆฝ่ายที่เติมเต็มทางการเงินเข้ามานะครับหรือบางคนที่มีตำแหน่ง การงานที่ควบหลายๆตำแหน่งนะครับที่รายได้รายรับเข้ามาหลายๆเส้นทางหรือในเรื่องของธุรกิจหลายๆเส้นทางนะครับที่สู่ความสำเร็จรุ่งเรืองในช่วงนี้นะครับที่จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาหรือบางคนก็มีโชคลาภเข้ามาได้ด้วยนะครับแต่อาจจะไม่ก้อนใหญ่นักนะครับเพราะเดอะเลเวอร์ขึ้นมาจะพอประมาณพอชื่นอกชื่นใจได้เช่นกันในเรื่องของ การโชคลาภเงินแบบพลุกๆเข้ามานะครับอาจจะด้วยบารมีนะครับที่เข้ามาอย่างเหมาะสมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การเกื้อกูลเกื้อหนุนแต่บางท่านก็จะมีในเรื่องของรายจ่ายนะครับที่รออยู่อาจจะมีเป้าหมายนะครับที่จะต้องชำระต้องกำหนดบางทีก็อาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการที่จะปิดบัญชีอะไรเกิดขึ้นในสถานการณ์ของการเงินในช่วงนี้นะครับ แต่ท่านก็จะมีความระมัดระวังนะครับในการที่จะดูแลเงินด้วยความพินิจไตร่ตรองอย่างรอบคอบเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับไพ่ไทยสำรับและก็ในไพ่ใบแรกที่ขึ้นมานะครับ ราชาถือดาบนะครับท่านจะมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้นในการบริหารทางการเงินนะครับคำนึงถึงการเงินอย่างปลอดภัยนะครับอะไรที่ทำให้สุ่มเสี่ยงเกิดอันตรายทางการเงินท่านจะมีการนิ่งตัวนะครับเซฟความปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตัดอะไรที่เป็นความฟุ่มเฟือยออกไปเพื่อที่จะดูแล การเงินของท่านให้มีความเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับแล้วก็ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นที่มีเป้าหมายของการชำระเท่านั้นนะครับที่เป็นหลักๆก็จะทำให้การเงินของท่านนั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับการรู้จักปกป้องนะครับสร้างแนวควบคุมการเงินและก็สร้างรั้วคุ้มคุ้มกันทางการเงินของท่านให้มีความมั่นคงอย่างปลอดภัยต่อไปนะครับก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงในเรื่องของการเงินกับไพ่ที่เปิดออกมานะครับว่า มีแต่เส้นทางมั่นคงทางการเงินที่มีเข้ามานะครับการใช้จ่ายก็มีการวางระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นใครที่เคยขาดสมดุลทางการเงินนะครับการเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาหลายๆเส้นทางนะครับทั้งจากความสำเร็จของสายอาชีพการงานจากตำแหน่งต่างๆจากธุรกิจต่างๆแล้วก็จากในเรื่องของโชคลาภพอประมาณได้ด้วยพอประมาณนะครับที่เข้ามาให้ชื่นอกชื่นใจด้วยบุญบารมีของท่านที่สะสมมานะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การเกื้อกูลเกื้อหนุนส่งเสริมก็ให้พอได้ชื่นอกชื่นใจกับการเสี่ยงดวงฟลุกๆสำหรับบางท่านนะครับก็มีโอกาสดีๆทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ในช่วง ดังกล่าวนี้นะครับความรักความสัมพันธ์เป็นในแบบใด The Lover นะครับมีความเข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับถ้าเป็นคนคบกันอยู่หรือที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่นะครับก็ มีความเข้าใจในความรักความสัมพันธ์ที่ห่วงใยซึ่งกันและกันในทิศทางที่ผูกมัดนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นราบรื่นเดินหน้าด้วยความเติบโตนะครับส่วนคนโสดก็มีโอกาสในการที่จะพบรักเข้ามาได้ด้วยในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับบางคนก็จะอยู่ในสถานการณ์ของการผิดหวังมานะครับก็อยู่ในช่วงของการคิดถึงรักเก่าๆอยู่ก็ได้นะครับที่บางที อาจจะบางคนก็หวาดระแวงนะครับในการที่จะมีรักใหม่นะครับก็อาจจะคำนึงถึงรักที่เคยล้มเหลวนะครับจึงอาจทำให้มีความหวั่นๆในสถานการณ์ของการที่จะมีรักใหม่เกิดขึ้นนะครับ และก็รัก ที่จะเกิดขึ้นหนึ่งถ้วยนะครับรักที่ดีๆที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ สถานการณ์ของความไม่พึงพอใจนะครับหรือบางคนนั้นมีความ ถูกอกถูกใจใครอยู่สักคนที่อยู่ในใจนะครับเพียงแต่เก็บไว้ในความรู้สึกเท่านั้น นะครับตามสืบตามส่องตามสังเกตการอยู่ นะครับว่าเป็นอย่างไรกับคนที่พึงพอใจแต่ไม่ได้เปิดเผยในเรื่องของวาจาในเรื่องของการที่จะสื่อความสัมพันธ์และก็สีดาบนะครับบางคนก็จะเหนื่อยนะครับกับสถานการณ์ของการสาะแสวงหาความรักที่หาแล้วก็ยังไม่เจอนะครับรักที่ดีๆหรือไม่เจอความรักเข้ามาสร้างความผูกพันก็อยากจะใช้เวลาในช่วงนี้นะครับในการที่จะดูแลร่างกายจิตใจให้มีความมั่นคงนะครับอาจจะเอาเวลาไปทุ่มเทกับสถานการณ์อื่นนะครับ ไม่อยากจะเสียเวลาในการสาะแสวงหาความรักในช่วงนี้นะครับก็จะพักกายพักใจให้สู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็มาตั้งกำแพงเอาไว้นะครับที่จะดูแลให้ตนเองนั้นมีความมั่นคงนะครับแม้จะมีความพึงพอใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ตามนะครับแต่เมื่อรักยังไม่เกิดดีๆก็รอโอกาสรอจังหวะนะครับเพื่อให้ร่างกายจิตใจของตัวเองมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับแล้วก็ค่อยเปลี่ยนพยายามกันต่อไปในการที่จะสอแสวงหาความรักเข้ามานะครับก็ช่วง อยู่กับการรอคอยรอจังหวะไปก่อนนะครับก็รอด้วยความสดใสแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีแม้จะต้องรอก็ตามนะครับก็สร้างโอกาสดีๆของการรอคอยนะครับแม้ความรักจะไม่เกิดมาก็ตามส่วนบางคนก็อาจจะเกิดความรักเข้ามาได้ด้วยนะครับบางคนก็ยังหวาดระแวงกับการรักใหม่ๆบางทีรักดีๆก็จะเข้ามาเติมเต็มได้เช่นกันนะครับสำหรับบางคนนะครับแต่ว่าด้วยบางทีบางคนเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมานะครับก็เกิดหวาดก็เลยหวาดระแวงนะครับในสถานการณ์ที่จะให้เกิดความรักความสัมพันธ์ใหม่ขึ้นมานั้นก็ยัง อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะครับก็เคยยังไม่สานความรักให้เกิดขึ้นนะครับส่วนบางคนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องความรักก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีโอกาส นะครับเกิดความรักเกิดขึ้นกับความผูกพันที่จะพัฒนาต่อไปได้เช่นกันนะครับ แล้วก็บางคนที่พึงพอใจใครก็ตามสืบตามส่องตามรอโอกาสที่จะไปสร้างความผูกพันกันต่อไปแต่ช่วงนี้ก็แค่ตามสืบตามส่องตามสังเกตการอยู่เท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือในสถานการณ์ วันที่สี่ถึงวันที่ สิบห้าธันวาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับก็โดยประมาณนี้ก็ขอให้ชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ